สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อเย็นนี้หรือว่าแลงนี้หรือว่าค่ำนี้ ยายจ๋ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนอ ลวกผัก น้ำพริกปลาร้า ผักสดๆมาเป็นสวนจ้า ผักสดๆผักสดๆมีทุกอย่าง มะเขือ ผักกาดขาวลวก ปลาเค็มทอดปลาทูทอด เมนูเด็ดคือส้มตำ ต้มเล้งนะคะ ต้มเล้งต้มเล้ง มากินข้าวกับยายจ๋าแล้วก็ครอบครัวนะคะแต่ยายจ๋าไม่ได้กินให้ดูนะคะเพื่อนๆนำเสนอเมนูกับข้าวบ้านๆของเราเย็นนี้ค่ะก่อนออกเดินทางไปทำงาน ปลาทูตัวใหญ่ๆเมนูเด็ดก็คือส้มตำอย่างยายจ๋าว่านะคะไปค่ะไปค่ะไปกินน้ำกับยายจ๋าเลยนะคะ ไปพ่อบ้าน
เชิญพี่น้องกินข้าวแน่
มาครับพี่น้องครับ
พ่อบ้านบ่ค่อยอยากออกกล้องเนาะ เดี๋ยวย่าจะมา มาล่ะมา กินข้าวลูกตำมะฮุ่งเด้แซ่บๆเวลาข้าวเจ้าหรือข้าวหยัง สดมาหาแม่ไปยุ่งเบอร์กัดบ่ ทำความสะอาดห้องอย่างเคลียมเออ นี่ตำมะฮุ่ง
เออบอกคนนี้
มาย่ามาดีเลยมาก นี่พี่น้องเอา เออ
ของเจ็บคอ
น้องฟ้าถืออันมัดอันพักกันมาให้แม่ดูลูก
เอาปลาทูไปทางยาวนะปลาทู
ได้แล้วหมักอันนี้เลยได้เออ โอ้ ย่า ย่าทองเอามาก ย่าทองบอกซื้อลาว
เออ
นี่
ไม่แกงใส่ปาก
ย่าทองเอามาอีหุ่มมาให้เด้อเพื่อนๆ
มาลุม
เอาให้ลุง
ย่ายับเข้ามาอีกเลยไหมย่า จะแสงเอาออกไอ้อันนะฮะ
เอาอยู่
พูดมหาองค์ชายนะคะ <laughs> ย่า
อ่าที่บูดเลยจ้ะ
มาลูก กินข้าว
เขาเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินให้เบิ่งนะคะ มาชวนพี่น้องกินข้าวแลง แม่เรากินข้าวเจ้าแต่ยายจ๋าบ่ได้หุงเพิ่มอีกเลยเด้อ
จ้ะ พอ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 มีอีกเยอะแยะ
อิ่มอยู่บ่ อันนี้มื้อนี้บ่ได้ไปออกกำลังกายไปตัดลำมัน มันราคาจักบาทแล้ว นะ
ว่าจัก คุณอยากไปไถจังสิไปเก็บ
บ่รู้จักมื้ออื่นมื้อนี้ตัดลำมันไว้เพื่อนๆตัดลำไว้ไผมีมันช่วงนี้ก็
อืม อืม
มาเด้อย่าเรากินข้าวเจ้า ทางนี้กิน ข้าวเหนียวมาลุย มาเด้อเพื่อนๆเด้อ
ขอบคุณนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนมาเล่นมาเป็นกำส่งกำลังใจให้ยายจ๋าและครอบครัวนะคะที่บริกินให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายค่ะ
บ่ล่ะ
เอาอยู่ถึงอยู่ถึงเอาอยู่บ่ซะ
เอาไปเลย
อืมมีอยู่บ้าง
นี่เอาไปเลย
เอาบวงมาเลยเอาบวง
เอาไปเอาไปเลยไหม
ขอบคุณครับ
เอาบ่ มีปานนี้แพ็ค
บงบงบง
เฮาเกิบเฮาเกิบหน้าเขาซื้อให้เขาเอิ้นรองเท้าซุมื้อสอดก็บ่วงยังเอิ้นบ่วงบ่น่าสิเอิ้นสอด ช้อนโอ้ว่า เฮาเกิบเด้เฮาเกิบเด้อลูกหลานสิไปโรงเรียน
โซเลไปนำเด้อเพื่อนๆ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ